ลองหน่อยลองหน่อย โอ้โหเสียง โอ้โห Ford Fiesta EcoBoost จัด Blow off valve by AZC ฮะ โอ้โหลั่น อยากแรงกว่านี้ฮะมาเติมกล่องอีกสักใบแรงเลย นี่เอามา test นะเอามา test โคตรลั่นอะ เฟี้ยวไหมล่ะ โอเคฮะ test เบาๆ
พี่ มันดังกว่าเทอร์โบทำอีกเนี่ย
ฮะ
ดังกว่าเทอร์โบทำอีกเนี่ย
ก็มันเทอร์โบ ไอ้บ้า
เหรอ
โอ้โห โอเค รู้เรื่อง เรียบร้อยนะจ๊ะ Blow off valve by แจ่ม AZC ใน Fiesta EcoBoost